ส่องกล้องดูหน่อย นี่ โอ้มันเหมือนมีโดรม คลุมเมืองไว้เลยนะครับเพื่อนๆดูสิ ไหม เอาไฟฟ้า แต่ว่าขอเก็บ ก่อน อุ้ย มันเหมือนมีเครื่องนะขอดูก่อน เราต้อง ตรงนี้อีกใช้เทปอีก3อันนะครับ นี่
Captain Tully and the investors are still up in the tower.
เฮ้ย
I say leave them there to rot.
เพื่อน เรามาโผล่บนเมืองแล้วอุ้ยมีหุ่นยนต์ด้วย
ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า อ้าว ตึก3เราก็เข้ามาแล้วนี่หว่า ไม่ไหว ไม่ไหว อย่างนี้ เดี๋ยวผมขอลงไปซ่อมตัวนี้ก่อนแล้วกัน ใช้เทปซ่อมข้างล่างเนี่ย ผมว่าขอลงไปดูไอ้ ห้องที่มีไฟฟ้าช็อตก่อน เผื่อมันจะปิดบางตึก อ๋อนี่ โอ้ เข้ามาก็มืดเลยนะ เห็นไหม ไฟฟ้าช็อต ฮึบ กระโดด กระโดด ฮึบ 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 โอ้ย โดน อ๋อ ตรงนี้เราซ่อมไปแล้วทีแรก ฮึบ อืม โอ๊ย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  อ๋อนู่นไงมีจริงๆด้วย นี่ อ้าว ยังไม่หายนะ แสดงว่ามันต้องมีอีกผมว่า อืม นี่ไงนี่ไง อยู่แค่นี้เอง สตรอเบอรี่ ปึ๊บ ไฟหายรั่วแล้วนะเพื่อนๆนี่เป็น อ๋อมันต้องซ่อม4เครื่อง โอเค นี่ตอนนี้เราก็สามารถ เดินในน้ำได้สบาย แล้วก็ ห้องนี้เรายังไม่เข้ามานะ นี่เราเจอ เฮ้ยเราเจอ blueprint นะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องอะไรอะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ไหนขอดูหน่อยซิ Electric เป็น อ๋อเครื่องดูดน้ำนะปั๊ม น่าจะใช่นะน่าจะเป็นเครื่องดูดน้ำเพราะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นแล้วอันนี้เป็นเครื่องที่ดูดมาแล้วก็มีแท็งก์น้ำด้วย โอเคไป เฮ้ยมันไปทางนู้นได้ด้วยอะ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อน นี่ อันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะเพื่อนๆอ๋อ loading by เดี๋ยวเราไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวห้อง loading by เรายังไม่ไปเดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราไปชั้นนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย-4ชั้นใต้ดินเหรอ ชั้นใต้ดิน-4เฮ้ย อันนี้กดได้ด้วยอ้าวกดแล้วไปไหน อ้าว อุ้ย-13 14 -15โห ชั้นใต้บาดาลหรือเปล่าเนี่ย-20เลยนะ ว้าว อุ้ยเราได้ปลดล็อก-20มาด้วยคืออะไรไม่รู้ ได้เทป อ๋อนี่มันมีตู้เซฟตรงนู้นด้วยนะ ได้แร่ไทเทเนียมมาด้วย ว้าว นี่อีกโอ้โห ของเพียบเลยนะเพื่อนๆดูสิ แต่ว่าหมดแล้ว มีแค่ได้แค่เทปมา เทปน่าจะ อ้าวแล้วเทปอยู่ไหนอ๋อเทปอยู่นี่อยู่ในกระเป๋าเรา ไปขึ้นไปไปชั้น-4ก่อน มาถึงกันแล้ว ห้อง -4ก็คือชั้นที่ เราขึ้นมานี่หว่า งั้นต้องขึ้นชั้น8 โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมา เมื่อกี้เราอยู่ชั้น-4แสดงว่าชั้น0มันก็ต้องมีชั้นน่ะสิ นั่น จริงด้วยเดี๋ยวเปิด อ๋อ มันคือห้องที่พัง ไม่มีอะไร งั้นเราเดี๋ยวขึ้นไปชั้น8เลย ห้องนี้เหมือนเขาจัดปาร์ตี้กันเลยนะเพื่อนๆดูสิ ตกแต่งด้วยลูกโป่งสวยงามเชียว อุ๊ย มาดิ มาดิ โอ้ ของขวัญเยอะเลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย Happy Birthday อ๋อ เป็นงานวันเกิดของใครสักคนนะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ล่ะ เอ้า ฝั่งนี้เป็น ออกมา นั่งดูวิวนะ โอ้มีบาร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเหรียญ โอ้ โอ้เหรียญเยอะนะเนี่ย ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อนๆ เราก็ เดี๋ยวนะ ขอดูข้างนอกนี้ก่อน ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าห้องไปกันต่อ ก็ไม่มีอะไร เป็นห้องน้ำ นี่มีกระจกแตกนะตรงเนี้ย ออกมาได้ อ้าวนี่ไงเรามาขึ้นมาถึงชั้นบนได้แล้วเดี๋ยวเราต้องโหนสลิงไป โอเค ปึ๊บ ฮึบ เข้าไม่ได้ตรงนี้ นี่ เราขึ้นมาได้แล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย zipline เรายังอยู่ไหมเนี่ยโอเค ไป ฮึบ อุ้ยเข้ามาก็เจอไอ้หนูเลย อืม อื้อฮือมาดักรอเลยนะ แม่ ตกใจหมด นี่มีเหรียญโทเค็นอีกอันนะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะเพื่อนๆ มีดก็จะพังอีก ตรงนี้เหมือนเป็นร้านอะไรสักอย่าง อืม มีบันไดให้ขึ้นไปด้วย อะฮะได้เหรียญมาเพิ่มอีก1เหรียญ ไปเราขึ้นบันไดต่อ อ๋อน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นร้านอาหารนะ เนี่ยมีหลายเฮ้ยกระเป๋า มีหลายชั้นเลยอะ เป็นภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ย อาๆ ตรงนี้ก็เป็นบาร์ ปึ๊บๆ ไม่ฮะ ไม่มีอะไรแล้ว อ้าว ตรงนี้ขึ้นมาสูง สุดแล้วนี่หว่า อ๋อนี่ๆๆๆมีกระจกแตก โหน zipline ไป อ๋อเราเข้าสู่ตึกใหญ่แล้วนะ นี่ เราข้ามมาได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โฮหลังจากใช้เวลาค้นหานานมาก ไป ขึ้นบันไดไปเลย ฮึบ มีอะไรอะ อ้าวมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เราอยู่ชั้นที่1ชั้น0มีอะไรเดี๋ยวขอลงไปดูชั้น0ก่อนนะ เนี่ยก็เป็นไม้ธรรมดา เฮ้ย
No, sir. They haven't done anything hostile.
โน้ต เราได้โน้ต
Yes,
เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ
they're still just chanting.
อ๋อ
Yes, sir, I am armed.
โอเค
But if I may speak freely,
เดี๋ยวผม ขอซื้อ
we are able to use the water cannons if...
ต้องมีมีดนะ แต่ผมก็อยากได้เปียโนอ่ะ ผมขอเอาเปียโนแล้วกัน
Yes, sir.
ฮ่า มีดเดี๋ยว
No, sir.
ค่อยไปคราฟเอา
Tuli says shoot to wound.
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันเลยนะ อุ๊ยของเต็ม แผ่นไม้นี่เราทิ้งไปแล้ว ละกันเราไม่น่าจะได้ใช้อะไรนะครับ แล้วก็กินอาหารไปก่อน โอเค เรามีโน้ตตรงนี้อีกอันหนึ่งนะแล้วก็ได้บูปรินต์มาอีกแล้วนะเป็น ล็อกเกอร์เหรอ น่าจะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะ ฮะ รหัส ต้องใส่รหัสเหรอ ขอดูโน้ตก่อน ผมจำไม่ได้อะ แต่ลางๆเดี๋ยวลองมั่วดูก่อนแล้วกันนะ4 8 4813หรือเปล่า ใช่ด้วย เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยอ้าวอะไรโอ๊ยโอ๊ยอะไรคืออะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าว พัง เหรอ ระเบิดอะไรระเบิดอ่ะ อ้าว แล้วยังไงต่ออ่ะมันระเบิดแล้วยังไงต่ออ่ะ เนี่ย โอ้โอ เดี๋ยวนะหัวโดมมันระเบิด แล้วเรือเราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย มันอยู่ไกลมากเลยนะผมว่าถ้าไม่งั้น ไม่น่ารอดอะผมว่าน่าจะต้องเอาเรือไปอะ อ่าฮะเดี๋ยวผมหาเรือก่อน เรือเราอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ จะร่วงไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปึ๊บ นี่นะ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปหาเรือก่อนเดี๋ยวผมไปขึ้นเรือแล้วเอาเรือมาดีกว่า เพราะมันค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกับที่จอดเรือเรานี่เรือเราจอดอยู่ฝั่งนี้ นั่นไง ปึ๊บ มาเลยไอ้จอร์ด มันอยู่ไหน โอ้ แทะเรือไปหมดแล้วมั้งนี่ น้ำดื่มผมก็หมด ขอเก็บขวดน้ำก่อน นี่เปียโนเปียโน ว้าว นี่ โคตรเท่ เดี๋ยว นู่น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 อยู่ตรงนู้นนะ เห็นลางๆแล้วนู่น เอ้ยไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ด ตรงมาอย่างนี้ เออมาดิมาดิ แฮ่ โอ้ยโอ้ยเลี้ยว คลื่นแรงมากเลยนะ เอ๊ะทำไมเบาแล้ว อืม ถึงแล้ว ปิดเครื่อง เดี๋ยวเราก็ทิ้งสมอ โอเค อ๋อ เดี๋ยวผมขอคราฟมีดกับธนูใหม่ก่อนนะ สักครู่นะเพื่อนๆ ธนู ไม้ อืม บลูพิน เทปนี้เราเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวเราใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะต้องใช้ข้างบนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ โอเค เราได้ธนูมาแล้ว แล้วก็มีด โอเค ไป พร้อมสำรวจ จอร์จอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย นี่เนี่ย เข้าทางไหนอ๋ออยู่นู่นบันไดอยู่นู่น โอ๊ย เดี๋ยวก่อนฝากไว้ก่อนไอ้จอร์จฝากไว้ก่อน อึ๊บ นี่มีทางเข้าตรงนี้ มาถึงเราก็เจอบูปรินท์เลยนะ Water Tank แทงเก็บน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้มีโน้ต นี่นะครับเพื่อนๆเราได้พิกัดใหม่มาแล้ว เป็นพิกัด วารูน่านะ 2199
My name is James Tully.
เราได้โน้ตตรงนี้มาเพิ่มอีกหนึ่ง
This is my final message. Tangaroa City was built on a purely theoretical basis, <laughs> using engines that had barely been tested, held together by the sweat and tears of our crew. But we were never sustainable. I should have accepted that months ago. When the rafters arrived, I could have let them starve with us. But I didn't. The only right choice was to abandon Tangaroa to the waves. Now I will stay here, trapped in the cockpit, with two dozen idiots who used to run the world.
เปิดไม่ ได้แล้วนะเพื่อน
Don't worry. We'll pay for our sins before the end.
ๆน่าจะมีเท่านี้ ปึ๊บ อ้าว ขึ้นไปยังไงอะ ปึ๊บ ผมขอขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะ เผื่อด้านบนมันขึ้นได้ อ่ะ ขึ้นไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไร งั้น ปึ๊บ ไอ้จอร์จ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปเราจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งใหม่จากทางช่องเรานะครับ กดเลยกดเลยกดหรือยังรออยู่นะ กดหรือยัง กดเลยนะกดเลยนะ